เอาอันนี้คลิปที่สามของรายการ suchaya สี่สิบเจ็ด
จบเทิร์น เอฟเฟก
มา
มาเร็ว
ถ่ายเอ้าอันนี้คลิปที่สามใช่ไหมเนี่ย
แกเป็น เก้าพันสี่
เออ part สาม
สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปที่สามของสุชยาสี่เจ็ด Channel นะครับ
มานิวนิวนาเลีย ตี ตี
Channel โคตรซอกเก่าเลย
วันนี้เรา วันนี้เราจะไม่รู้ว่าสอนอะไรดูไปเรื่อยๆนะครับ
พันหก ตี สองพันใช่ไหม
พวกนี้ก็ยังเล่นกันไม่เสร็จเลย
ไปนี้
พวกนี้ยังเล่นกันไม่เสร็จเลย และอีสองตัวนี้ไม่อายครับ
ขอใช้การ์ดชีวิต
ไม่มีอะไรครับ
อะไรต่อ
ก็เลยต้องดูพวกนี้เล่นครับ
เขาตีไปหมดแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เริ่มติดฮะมาจากพี่ภูฟ้าแล้ว
ยังไม่หมดเหลือสองตัว
เอามาเนี่ย
เหลือสองตัวไหน
เออ bye bye
ตัวนี้
bye bye พ่อ
ตัวไหนล่ะตีเหลือสองตัวนี้นี่โอ้กูใช้นี้ตีใช้นี้ตี
สองตัวไปแล้วครับโอ้มึงตีแล้วตีแล้วไม่มีอะไรทำก็ดูสองตัวนี้
ตัวนี้ก็ตีแล้วยัง
มันเริ่มจะงงแล้วนะนี่
ยังจบ
พี่รอ มันก็ให้ท่านผู้ชมเข้าใจหน่อย
โอ้ยชอบอันนี้คือการอะไร จบเทิร์น
มันคือการ์ดเวทมั้ง
ผิด
คลิปนี้ชื่อซ้อมดูเอลสอง
มั้ง I'm sexy and I know it. โอ้ Sexy and I know it. จะไม่ถ่ายเกินสามนาทีเพราะมันแปลงไฟล์ช้าชิบหายวายวอด
เอาเร็วเร็วเร็ว หานี่ตี
แล้วพวกพี่เอ็มพวกพี่พี่กายแม่งทำไมมัน
หานี่ตี ไปเลย ไปเลย
มันรอเป็นชั่วโมงเลยหรือไงวะ
สองพัน
การอัพคลิปลง YouTube เนี่ย
ลดไปสี่ร้อย สี่ร้อยมันก็ต้อง
ต้องเจอพี่ เอส
มึงเหลือหมื่นเดียว
เค Monkey นี่ คลิปละสามนาทีผู้ชมเบื่อตายชิบหายวายวอด
มา
จบเทิร์น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตีเหรอเว้ย
สวัสดีครับผมเคแอล Monkey นะ
มึงจะสวัสดีหลายรอบชิบ
Monkey เออไม่มีอะไรหรอกมึง เอส เค อันนี้
ไอเนี่ยเค แอล Monkey เนี่ยคนถ่าย เอส เค Monkey ไอนี่ปลาหมอ Monkey
พ่องสิไอ้สัตว์
ไอ้นี่
ไอ้นั่น Monkey
นี่พี่
ลิง
Monkey
อะไรนะ
มึงชื่อ Monkey Monkey
บ๊ายบาย
มันยังไม่สามนาทีเลย อีกตั้ง ลง YouTube
แย่เอามานี่
เว้ยอีปั๊ม
ปั๊มหันหน้าดูท่านผู้ชมหน่อย
เห็นไม่ชัดว่ะโคตรตัวเล็กเลย
แก แกสอนให้พูดอย่างนั้นด้วยอะไรวะ
อีปั๊ม ว่า กูต้องเสือก
จำไม่ได้แล้วเว้ย เออ คลิปเรามีสามนาที
เฮียมีกล้านะโอ้เออช่าง I'm sexy and I know it.
แล้วก็ลดไปอีกพันหนึ่งร้อยของมึงแตก
แดกอะไรอ่ะ
ตอนนี้สาวฮอตกำลังกิน
มานี่ตี
ฮอต ฮอตดอกฮอตดอก
ตัวสุดท้าย
สาวฮอตดอก
เปิดไปเลย
ออกไปกูจะนั่ง
จบแล้วครับ
เอา
ตัดคลิป
จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ
เอาไม่ต่อไป
เอ้าเออ